เรามาดูงานติดตั้งนะครับ Toyota Cross Hybrid นะครับ ติดตั้งเป็นชุดกล้อง 3 จุดนะครับ ก็อยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ ผมจะให้ดูมุมมองด้านหลังกันก่อนเลยนะครับ งานติดตั้งนะครับ ดูกล้องหลังกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูกล้องหน้านะครับไฮบริดเห็นไหมครับ ก็มาติดตั้งถึงที่บ้านเลยนะครับ อันนี้กล้องหลังตัวใหม่เห็นไหมครับ ลักษณะให้ดูเนี่ยครับกล้องหลังเก็บงานนี้เรียบร้อย ตรงนี้สนิทเหมือนเดิม ไม่มีรอยงัดแงะนะครับ เห็นไหมอ่ะต่อมา มาดูภายในนะครับ ก็ตัวกล้องก็จะอยู่มุมเดิมของ Toyota นะครับ ปกติมีชุดของ Toyota ติดตั้งเข้าไปเห็นไหมครับ ที่กรีดกระจกตรงนี้ แล้วก็ทับๆตรงนี้ให้นะเพื่อให้เกิดความสวยงาม อันนี้ก็คือกล้องภายใน ตัวที่เป็นอินฟราเรดนะครับ ตัวนี้กลางเวลากลางคืน อันนี้กล้องหน้าหลังนะครับ เห็นไหมลักษณะตัวกล้องเก็บงานให้เรียบร้อยอ่ะ อันนี้ก็ประมาณ 4 ปีนะครับ ที่ลูกค้าติดตั้งมาของ Toyota ก็เกิดความเสียหายนะครับ ไม่บันทึกแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับนี่ เห็นไหมอ่ะมาดูกันมาดูกันมีกล้องแบบต่าง ผมจะแตะให้ดู อันนี้คือกล้อง ดู กล้องภายในนะครับ แล้วก็ กล้องหลัง นะครับกล้องหลัง กล้องหน้านะครับกล้องหลัง ภายในนะครับ3จอนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ติดต่อทางเพจได้เลยสำหรับใครที่ลังเลอยู่นะครับ ก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ชุดนี้มีไม่มากนะครับ สั่งเข้าเพียง100ชุดเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อทางเพจได้เลยสวัสดีครับ